สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube ครับ อันนี้ เช้าเช้าครับ ดูครับ เราได้สมาชิกใหม่มานะครับ นี่ครับ สมาชิกใหม่เราคือ คุณตาไป ดูเองครับ ไปเลือกเอง ไม่ได้บอกใครครับ นี่ครับ นี่ผมก็ไม่รู้ว่า ราคาประมาณ นะครับ 190,000นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ดูด้านหน้าก่อน นะครับ อู่ต่อรุ่งเรืองของอำเภอพิมายครับ นี่ครับ เป็นเครื่องเป็น RT 140นะครับ นี่ครับ สภาพเป็นไงครับ ราคานี้ นะครับ นี่ครับ สีสัน สวยงามครับ นี่ก็คือ นะครับ เขาบอกว่า 90% นะครับ สภาพนี้นะครับ หลังจากที่ต่อไปแล้ว เขาเอาไปแล้วก็ ใช้ แล้วก็เขาก็เลยไปซื้อคืนนะครับ ใช้ไม่รู้ใช้นานไหมนะครับ ครับด้านข้างนะครับนะครับ ฝาข้างเป็นเหล็กหมดนะครับ มีตรงเฉพาะตรงนี้ครับ ด้านหลังคนขับนะครับ เป็นไม้นะครับ นี่ครับ นี่ครับรอยถลอกนะฮะ นี่น่าจะเนี่ยครับร่องรอยการใช้งานมา น่าจะมีแค่นี้ครับ เครื่องก็น่าจะใหม่ๆอยู่นะครับ ก็อาจจะมีบางอันเนี่ย อันนี้ผมว่าน่าจะใหม่ น่าจะเป็นแต่น่าจะใหม่นะครับ ดูครับข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่ครับ นี่ช่วง คันหน้า ครับ ร่องรอยนะครับ ก็มาดูสมาชิกใหม่ครับ ประมาณนี้นี่ครับ นี่ก็นี่ครับ ร่องรอยการวางกระติก น่าจะกระติกน้ำ นี่ครับแล้วก็มีเนี่ยครับ น้ำมันตัวนี้ที่มันรั่วหรือมันล้นนะฮะผมก็ไม่แน่ใจนะ ลักษณะมันล้นนะครับ มันขับมาแล้วมันเติมมาใหม่แล้วมันล้นออกนะครับ นี่ครับเราได้หัวเกียร์นะครับ น็อตนะครับ นี่ครับหัวเกียร์แต่ง ครับน่าจะมี slow ด้วยมี slow ด้วยนะครับ นี่ เกียร์ครับ ก็ บางอย่างยังถือว่าเนี่ยครับร่องรอยที่ต่อมานะครับที่เอาไปใช้งานประมาณนี้ครับ นี่ครับรอยขึ้น ครับเรามาดูช่วงล่าง เฟืองท้ายครับ นี่ครับ เฟืองท้าย ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันเป็นเฟืองอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ถามเขาเข้าไปแล้วครับ <laughs> เขามาส่งนะครับ นี่ครับ ดูครับเฟืองท้าย ชุด เกียร์นะครับ นี่จะเป็นไม่รู้เหมือนกันไอ้นี่ใช่เกียร์กลางไหมครับ ก็ไม่รู้เนาะนี่ครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกนะครับว่ามันเป็นเฟืองอะไรนะครับเฟืองท้ายอะไรนะครับ นี่ครับแหนบ นี่ครับ เฟืองท้าย อันนี้เหมือนมีรอยน้ำมันหรือเปล่า ข้างล่าง ครับ นี่ครับโช้ค สองต้น แหนบว่า มันเยอะไปไหมสำหรับรถ เยอะแหนบ นี่ครับช่วงล่างช่วงล่างช่วงอะไรครับ นี่หม้อลมหรือเปล่าหม้อลม นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ดูครับสีมันยังไม่ถลอกเลยครับ ก็ต่อไปใหม่ เป็นเหล็กหมดนะครับ เหล็กนี่ครับรอยนะร่องรอย นี่ครับโดนอะไรเป็นจุดเป็นจุดอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย นี่ครับร่องรอย รอยเคาะเนี่ยครับ ข้าง ตัวนี้ยกได้ นะครับ ตัวนี้ยกน่าจะยกได้ นะครับ ต่อท้ายสูง อันนี้ผมก็ไม่เดี๋ยวจะต้องมาวัดดูว่า ประมาณกี่เมตรนะครับเนี่ยครับ นี่ด้านหลังนะครับ ต้องถือว่าใหญ่ไหมครับ ก็น่าจะได้สัก3 ตัน นะครับบรรทุก3 ตันนะครับ ดูครับ ไม่น่าจะผมก็ ราคานี้ไม่น่าจะมีทะเบียนนะครับสภาพนี้นะครับ <laughs> บางที่สภาพไม่ได้เลยบางทียัง 8-9 หมื่นแล้วครับ เพื่อแสน 150,000 160,000นะครับ อันนี้เหล็กเหล็กนะฮะเหล็กหมดนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยอีซูซุนะครับดูครับ เดี๋ยวพาไปดูมุมมองคนขับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับสภาพการใช้งานมา <laughs> ข้อเสียของรถอีแตนคือ ปรับ เบาะไม่ได้นะครับนี่ครับคนตัวใหญ่ก็นั่งลำบากนิดนึงครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่ก็น้ำมัน รอยรั่วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับให้มาให้ดูประมาณนี้นะครับ กระจกนี่ก็3 บาน 5ครับฝั่งละ5นะครับโอ้เห็นหมดครับขอบล้อช่วงล้อด้านหน้า อ๋อ ก็ เกียร์ 2 3 4 5ก็โอเคอยู่นะครับ แต่รู้สึกความรู้สึกเราแบบ นี่ครับ เบรกกับคันเร่งมันอยู่ไกลกันเกินนะฮะ เกียร์ อันนี้ครับ นี่ครับไฟหรี่ไฟหน้า นี่คืออะไร แต่ น่าจะแต่ หรือเปล่า หรือนี่แต่ นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็ยังไงก็ ถ้าใครรู้ว่าเฟืองท้ายอะไรก็คอมเมนต์มา ก็ได้นะครับเผื่อ ได้เป็นความรู้นะครับเพราะผมไม่รู้จริงๆนะครับ เยียบ อันนี้ นี่ครับ ดูฝั่งนี้ชัดๆแต่ยังไม่ดูฝั่งนี้ นี่ครับนี่ครับเฟืองท้าย นี่ครับ นี่จะเป็นเบรก เกียร์ นะครับ อันนี้ ไม่ได้ดัมนะครับดัมไม่ได้นะครับ ก็จะ นี่ครับยาง ยางก็ยังใหม่อยู่นะครับผมว่านะ จากเนี่ยดูงานก็ รอยถลอกครับดูด้านในครับ นี่ครับ ยังไม่แบบ เท่าไหร่เลยนะครับนี่ครับ น่าจะซื้อไปก็แล้วก็ อู่ก็ซื้อคืนนะครับ ก็เลยมาขายต่อนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็โอเคนี่ครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ นี่ครับถ้าใครรู้ว่าสเปคเกียร์เครื่องเป็นยังไงก็ แนะนำได้ครับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ